ค่ะพี่บี เมื่อกี้ที่หนูอ่านนะคะ เวทนาทุกชนิดสรุปลงในความหมายว่า ทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกคิดว่าอยากจะอ่านเป็นทุกขังไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นัยยะนี้ เป็นอย่างนั้นได้ไหมคะ
เป็นได้ทั้งสองนัยยะครับ
อ๋อค่ะ
ในนัยยะที่หนึ่งคือสัพ เวทนาเนี่ยตัวเวทนาเนี่ยเป็นทุกข์ไม่เที่ยงนะเอางั้น เวทนาเป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยง นะพระองค์ก็ตรัสในพระสูตรในตัวของ เอ่อพวกพวกอนิจจสูตรอะ อนัต อนัตตลักขณสูตร ลิ้นพันจะพันกันละ ก็คือลักษณะของขันธ์ห้านะที่มันเป็นอนัตตาก็คือสภาพที่ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเรื่องรูปเรื่องเวทนาเรื่องสัญญาเรื่องสังขารเรื่องวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าทั้งห้าทั้งห้ากองเลย คราวนี้เรามาดูกองเวทนาเนี่ยกองเวทนาก็ถ้าเอา ยกมาสักเรื่องหนึ่งก็คือเวทนาสามนะเพราะเวทนาก็มีเยอะมาก เอาเรื่องเวทนาสามเนี่ย สุขเวทนาทุกขเวทนาอสุขอทุกขมสุขเวทนาเนี่ยมีลิ้นเริ่มพันรอบสองละ เอ่อ สภาพของเวทนาเป็นสภาพของเวทนาคือเป็นธรรมที่ไม่เที่ยงนะ แล้วก็เป็นทุกข์นี่คือสภาพของทุกขัง คือมันไม่สามารถคงสภาพเดิมอยู่ได้ เหมือนที่เราได้ยินว่าเวลาเราเป็นทุกข์หรือเป็นสุข มันก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้สุขกันแบบอยู่ตลอดอย่างเดียวแบบ เป็นวันเป็นคืนหรือเป็น เดือนเป็นปีอะไรนี้ก็ไม่ใช่นะ มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่เหตุปัจจัยของมันนะ แต่สภาพมันเป็นทุกข์คือมันมันจะต้องแปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นไม่สามารถที่จะทนสภาพเดิมอยู่ได้ แม้เวทนาก็เกิดดับนะ ก็เกิดดับมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เนี่ยคือลักษณะ ลักษณะแรกที่พูดว่า เวทนาใดๆล้วนประชุมลงในความทุกข์ก็พูดโดยนัยยะของทุกขังก็ได้ หรือพูดในนัยยะที่สอง แม้ เวทนาทั้งสามก็ประชุมลงในความเป็นทุกขเวทนาก็ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าขณะที่สุขเนี่ย สุขเนี่ย สุขเนี่ยมันสามารถเป็นทุกข์ได้ นะ มันสามารถเป็นจริงๆความสุขเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยซ้ำไปถ้าเราจะพูดเงี้ย นะครับ ความสุขเนี่ย ที่เราที่เราสุขกัน เราสุขในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยอย่างเช่นกามสุขเนี่ยที่เราชอบกันมากเนี่ย ซึ่งกามมันเป็นเป็นต้นเขาของพยาบาทและเบียดเบียนเนี่ย แล้วมันก็พอพอเกิดการเบียดเบียนกันคือไม่เขาเบียดเบียนเราเราเบียดเบียนเขาก็ดีเนี่ย ถ้าเขาเบียดเบียนเราเราเป็นทุกข์ถ้าเราเบียดเบียนเขาเนี่ยเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแล้วก็ไปรับ ไปรับตัววิบากในนรกเนี่ยก็เป็นทุกข์คือทุกขเวทนา ขณะที่ทุกตัวทุกข์เองมันก็เป็นตัวทุกขเวทนาเองมันก็คือทุกขเวทนาอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดมาก ส่วนอทุกขมสุขเนี่ย มันมันเป็นตัวที่ ทำให้เกิด อวิชชานุสัย ทำให้เรายิ่งไม่รู้อริยสัจสี่เข้าไปอีกคนที่ไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยก็คือคนที่ยังอยู่ในวงเขาเรียก วงเวียนแห่งทุกข์อะนะ ยังยังยังเวียนอยู่ในวัฏฏะแห่งทุกข์อยู่เพราะฉะนั้นก็พูดแม้แต่จะพูดโดยนัยยะทุกขเวทนาก็ยัง ก็ยังพอพูดได้เลยนะก็ยังพอพูดได้ สุขนะก็เป็นไปเพื่อทุกข์เพราะฉะนั้นมันจะมีพระสูตรที่ที่น้องที่น้องอ้อมอ่าอ่านเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของ เนี่ยตัวของ สุขเวทนาพึงเห็นว่าเป็นทุกข์เนี่ยเห็นไหมลักษณะนี้เหมือนกัน ก็คือตัวของความสุขเนี่ยมันก็ ถ้าเราเห็นดีๆนะ มันก็คือเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง นะ มันก็คือเหตุแห่งทุกข์เพราะว่าทุกข์ ตัวตัวทุกข์ที่เป็น ตัวสุขโทษทีตัวสุขที่เป็นกามเนี่ยหรือเรียกว่ากามสุขเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าควรกลัว ก็ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเสพหรือไม่ควรกระทำให้มากเจริญให้มากนั่นเอง ตัวทุกข์เองก็เป็นก็เป็นทุกขเวททุกขเวทนาก็คือทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาเนี่ย ขณะที่ตัวมันไม่ไม่ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย มันก็เป็นเป็นไปเพื่ออวิชชานุสัย ทำให้เราไม่รู้อริยสัจสี่ การที่เราจะพ้นทุกข์เราต้องรู้อริยสัจสี่แต่ตัวของอทุกขมสุขเองทำให้เราไม่รู้อริยสัจสี่ มันก็ทำให้เราต้อง อยู่ในวงเวียนของความทุกข์ต่อไป ก็ก็พูดได้สองนัยยะนะแต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้านัยยะที่พระองค์ทรงสื่อจริงๆก็จะหมายถึงตัวทุกขัง นะ ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาเนี่ย เวทนาทั้งสามเนี่ย ไม่สามารถที่จะคงสภาพเดิมอยู่ได้ไม่สามารถที่จะคงอยู่ได้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถคงอยู่ได้ มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยของมัน มันอยู่ที่มันอยู่ที่ผัสสะ ตัวเวทนามันอยู่ที่ผัสสะ ผัสสะอันเป็นที่ตั้งของสุขเวทนาเนี่ยเมื่อเมื่อมากระทบเนี่ยบุคคลนั้นก็จะจะเสวยสุขเวทนา แต่ถ้าผัสสะอันเป็นที่ตั้งของทุกขเวทนาเนี่ย มากระทบเข้าเนี่ย บุคคลนั้นก็จะเสวยทุกขเวทนา ถ้าผัสสะอันเป็นที่ตั้งของอทุกขมสุขเวทนาเนี่ยมากระทบ บุคคลนั้นก็จะเสวยอทุกขมสุขเวทนา มันก็ ตัวสุขทุกข์อทุกขมสุขก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันก็คือผัสสะนะ ก็คือผัสสะ ประมาณนี้ครับ
สาธุค่ะพี่บี
สาธุครับพี่บี
เข้าใจมากขึ้นค่ะในสองนัยยะ ค่ะ สุขก็เป็นไปเพื่อทุกข์ ทุกขังด้วยแล้วก็ทุกขเวทนาด้วย เพราะว่าสุขมันก็ดับได้ก็เลยเป็นทุกข์ สาธุค่ะ
ก็ก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้าง น้องอ้อมมีค่อนข้างเข้าใจได้ดีนะ เนี่ยเหมือนเหมือนเราเห็นเลยความสุขเราเนี่ย ความสุขเราเมื่อเมื่อความสุขนั้นมันสิ้นไปเราก็เกิดทุกข์ นั่นแหละ ก็คือ มันต้องสิ้นสุดลงสิ้นสุดลงไปเพราะทุกขังเมื่อสิ้นสุดลงไปก็ จะเป็นทุกขเวทนาต่อมา หรือไม่ก็เป็นอทุกขมสุข นะ แต่อทุกขมสุขเองก็ทุกอย่างอ่ะ ก็ประชุมลงในความทุกข์หมดเลยในสภาพที่มันเป็นทุกข์